สวัสดีครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้ก็มารีวิวรถไถรุ่น L4708 นะครับ ตัวนี้เป็นตัว DT ขนาด 47 แรงนะครับ รถพื้นฐานเป็นรถไร่ แต่ก็จะมีเก็บพวก สีภายนอกนะครับทั่วๆไปนะครับ อย่างนี้ก็ เปลี่ยนลูกหมากคันส่งไปแล้ว สีล้อหน้าไปแล้วนะครับ แล้วก็จะมีเก็บพวกสีคานใบดันนะครับ ยางหน้าสภาพสวย ยางหลังสภาพสวยนะครับ ดอกเหลือๆ ซุ้มล้อซ้ายขวามีเก็บสีนะครับ ตามอายุการใช้งานเลยเบาะก็หุ้มไหมนะครับ กระทะล้ออันนี้เป็นสีเดิม นะครับ ด้านท้ายเป็นรถไล่นะครับ แต่ก็จะมีเก็บสีเทานะครับ บางๆ แล้วก็ พวกสีล้อหลังอะไรเงี้ยก็จะมีเปลี่ยนนะครับ ตามอายุการใช้งาน แต่รถไม่ได้ลงนาน้ำนะครับ ไม่มีผุไม่มีรอยสนิมกิน สภาพสวย เครื่องก็เป็นสีเดิมนะครับ เครื่องเดิม สีล้อหน้าด้านนี้มีเปลี่ยนนะครับ ลูกหมากคันส่งหน้าเปลี่ยนแล้วนะครับ แต่ยางด้านนี้น่าจะได้เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวให้ดูเครื่องนะครับ น้ำปกตินะครับ เครื่องไม่มีไอนะครับ ก็คือเครื่องปกตินะครับคันนี้รถ ไม่ได้มีปัญหาอะไร ระบบสตาร์ทก็สตาร์ทติดง่ายนะครับ ชึ่งเดียวก็คือติดเลย ระบบเกียร์ shuttle 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลังทำงานปกติทุกเกียร์นะครับ ท้ายเวลาวิ่งเร็วๆก็ปกตินะครับ ก็ไม่ได้ถึงขนาดว่ามีเสียงดังมากนะครับ น้ำหนักพวงมาลัย หมุนซ้ายหมุนขวาปกตินะครับ ไม่หนัก คลัตช์เบรกก็ปกตินะครับ โดยรวมรถก็ถือว่า สภาพเดิมก็คือปกตินะครับ รถไม่ได้แบบมีปัญหาว่าซ่อมหนักอะไรนะครับ ก็จะมีมาเก็บภายนอกนะครับทั่วๆไปนะครับ ตามการใช้งานของเขาเลย ตามอายุการใช้งานของเขาเลย เพราะว่า 47 นี้ก็ไม่ได้ใหม่นะครับ เกือบ 10 ปี 10 ปีแล้วครับ รถมันก็ตามอายุการใช้งานนะครับ รถพวกนี้ ใช้งานสมบุกสมบันอยู่แล้ว คันนี้อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ มีใบดันหน้าแล้วก็ผานพรวนนะครับ ราคา 399,000 บาท ราคานี้ก็คือรวมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองนะครับกรองอากาศกรองไฮดรอลิกกรองเครื่องอะไรพวกนี้เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ส่วนเรื่องจัดส่งเดี๋ยวคุยรายละเอียดอีกทีนึงนะครับ ไม่ไกลมากก็เดี๋ยวส่งฟรีเบอร์โทรนะครับ 063-4539224 หรือ 099-494-5351 ขอบคุณครับ